เอาโน่นจ้ากับเขาว่องค่ะ สังเกตกับเขาว่อง
เหลืองเบิด หมูกู สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของ Junechannel นะคะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคน อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ วันนี้พาเพื่อนสาวนิรุยมาเชียร์ทีมบ้านตัวเองนะคะ บ้านหินเหล็กไฟชิงที่สามพี่น้องมุสักครู่กระดาไปนะคะ
แห้ง
สนะกับบอสนะมากับน้องต้าค่ะ
จากน้องถือว่าเป็น
มากับลูกต้าค่ะ อืม เพื่อนบริไปงานนะคะ ก็คือมาให้กำลังใจที่มาบ้านแมรุยชาแนลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งนะคะว่าบ้านแมรุยแพ้หรือสิอุ้ยแพ้ สีชนะหรือสีแพ้
เปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาไป
มาสีได้ที่สามหรือจะได้ที่สี่ยังสีนะทุกปีมันต้องได้ที่สองนะคะเพื่อนต้องเพื่อนแพ้ทีมอ่าผู้แข่งเพื่อนเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปถามนิรุยนะจ๊ะไปหานิรุยกันจ้ะ อยู่กับนิรุยชาแนลนะคะ เพื่อนสาวมือนีเดมานะคะมือนีเดมามือเศร้าเจอกูดานะจ๊ะทีมบ้านมึง ทุกปีต้องได้
มีคนอยู่น้ำตายมากมีคนอยู่น้ำกันเลยเดี๋ยวมาน้ำเขา
เออทุกเทื่อต้องเข่าชิงมันว่าเฮ้ยทุกเทื่อต้องเข่าชิงนะคะ แต่ปีนี้พลาดเพราะว่านิลุยบ่ได้มาเป็นโค้ช ถ้านิลุยมาเป็นโค้ชนี่แห้งสิได้สแนนพันเพือด มึงตี ผู้ใดพี่ บอก ความสุขนะคะ ความสุขเพื่อนสาวนะคะ อืมใครแน่ละตัว อยากยังก็บอกเด้อ เสียไปเฮ็ดหายกิน ตั้งใจเบิงเพราะว่าเป็นกีฬาที่เพิ่นมักนะคะ พี่น้อง มัก
ไม่ตีอยู่กู
โอ้ยสิลงไปตีนะคะ ใส่รถเข็นลงไปตี อืม
นี่ลูกสาวที่ส่งลูกสาวไปตีแน่
สิส่งตาไปตีแทนนะคะ อุ้ยล้างเล็กล้างเล็ก แต่น้องกลัวปลาดุกนะคะหนู อืม มากับแม่ต้อมนะคะ แม่ต้อมสวยๆมาเบิดขอบครัว หัว เบิ่งที่ละพี่น้อง
อ้าวไม่ผ่านตาข่ายเองสำหรับหินเหล็กไฟ ท่านคะท่านคิดว่าเรือดำน้ำท่านจะได้ใช้ประโยชน์ไหมคะ
คุณพ่อมายืนคุม ทีมของนิรุยนะคะพี่น้อง แล้วก็พี่สาวนิรุยสองคน พี่สาวนิรุยด้วยนะคะ
เอาแล้วค่ะ ลูกนี้ต้องบอกว่าพยายามสิเรียนมาถือว่าเอาหรอกครับพี่น้องแต่ว่า
เสียงดังนิดหน่อยนะคะพี่น้อง
เป็นของ
ตอนนี้เป็นการชิงที่สามนะคะพี่น้องเซตเซตที่สอง
สวย
เซตแรกก็คือทีมของนิลุยชนะไปแล้ว
น้องแจ๋วไป
เบิ่งเถอะพี่น้อง
ตั้งเจอตั้ง ไอ้
อืม
ไอ้ไม่
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
สำหรับลูกนี้
เบิ่งอีพอเลยล่ะ จริงจังนะคะจริงจัง นี่พี่สาวนี่เยานะคะ
หลังจากคู่ชิงอันดับสามเราจะมีคู่ชิงอันดับที่หนึ่งให้ชมกันในคู่ถัดไปพี่น้องไผ่สียูไผ่สีไปคู่ไหนสีถ้วยรางวัล
เยาค่ะ
รางวัลชนะเลิศสำหรับวันนี้ค่ะ เกมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล พี่น้องรับชมผู้ใดชนะในคู่นี้เอาอันดับสามไปข้อ
เยาค่ะ
ผู้ใดแพ้เอาอันดับที่สี่ไปข้อ
เอาไปสิ ยาว เบิ่งเด้อพี่น้องลงนะคะพี่น้อง เออ
หมดเวลาค่ะ
เบิ่งที่ละเอาเอาเร็วๆแม่สิตี
เฉลิมพล
น้องกี้ก็มานะคะ
นะ ปีข้างหน้ากับจอบลอย ไอ้ไอ้ขอเพลงเสกโลโซแดง
ค่ะมั่นใจมั่นใจ เสียลูกเสิร์ฟเฮา มาอยู่ได้นั่นมาอยู่ได้นั่น
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด สองในสามเซตเท่านั้นใครจะอยู่ใครจะไปในคู่ชิงอันดับสาม พี่น้องเมืองเรา ว่าจะไหนลูกนี้ โอ้ นรดี ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ของเฉลิมพลมาลาคำหมอแอ
ตำแหน่งเดิม
คนร้อง
เรื่องนี้นั้นมีมาโดนเรื่องนี้นั้นมีมาโดนเรื่องที่โดนนะคนร้อน
สวัสดีค่ะก่อน
คนเอาหน้าสมัวเหตุ
มานั่งข้างแม่นี่ไหมเร็วๆ
ความผิดก่อความวุ่นวายโจรแต่ละไม่ทำไม่ กระเทือนไม่เหลือชีวิตทำไมกูมันถูกเอาตาย
เย้าเมื่อยแล้วนะครับพี่น้อง
ผู้หญิงนะนะต้องคงถึงก่อนจนสำคัญมันมองแบบนี้เอาปืนตีโหดขับไล่ คนบนรถทัวร์ก็กลัวแตกตื่นวุ่นวาย
ครอบครัวแสนสุขนะคะนิลุยชาแนล
มันขู่เอาตายไม่ไหวนะ ใครมีเงินทองสร้อยแหวนถอดออกมา
ลูกสาวหลักเอามาเชียร์
ของมีค่าสัจจะวาจาของ
สู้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 
เอาโน่นค่ะกับเขาว่องค่ะ สังกีกับเขาว่อง
เหลืองเบิด หมูกู หนังม้วนเดิม เพิ่มเติมคือเหลืองเบิด จนลิ้นหอยพี่น้องเอ้ยหมูข่อยเอา
ขอเพลงจากน้องเรียนในช่วง
บอกแล้วว่าให้ลงไปนี่
เอายาดมในกระเป๋านี่
เก่งแต่ลามันก็สุดเกียรติ
เออ เก่งแล้วเก่งแล้ว เพราะว่าเฮามีแตะพูถอดเทา ปีหน้าเจอกูซ่อมให้โลกกูสิซ่อมให้โหด อืม อีกจักหน่อยพูดแล้ว ทีมนี้ลุยที่สี่นะครับพี่น้องจากที่สองหลุดลงมาที่สี่ ปีหน้าก็ต้องเป็นที่หนึ่ง ปีหน้าจะได้ก็เป็นที่หนึ่งอุ้ย
หนวดเข่าหนวดเข่าหนวดเข่านั่น เพราะว่าหนวดเข่าเห่าเดียว เสียงประสาท
งามเด้อพี่น้องมาเนี่ย
ข้างในเส้นประสาทที่ปลายตีนเฮา เพราะว่าเขาเคยเป็นหวัด คนไปเสียงเลย
มัน
แต่ว่าวิชาลืมล่ะสมมติจะไปใช้
นี่ลุยแต่ที่ใด
สี่นี่เลยนักกีฬาถามนักกีฬา
ทำอะไรแต่ที่ใดนี่ แต่ที่สี่ ประวัติ จากที่สองมาเป็นที่สี่บ่วันนี้ เดี๋ยวกสิมาเป็นอันปีหน้าจะสิเป็นที่หนึ่งยังสิไปซ้อมให้แทนนี่ลุย เออ ย้อนเพิ่นบ่ได้ซ้อมจับจูดนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนี่ลุยด้วยเพื่อนสาวด้วยนะคะ เออ เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เออ มื้อนี้เราแต่งตัวงาม งามอีหลี บ่มีมืองะมือนี่ทุกโอ้ย งามตลอดนั่นแหละนี่ลุยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี่ลุยชาแนลด้วยกำลังใจให้นี่ลุยชาแนลด้วย
กรรมการที่สองค่ะ
อืม โอเคไปแล้วนะครับพี่น้อง
ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยค่ะ
ยุยล่าพี่น้องนะ
อาจารย์ที
อืม
ผ่านมาท่านวดแล้ว
อ๋อขออนุญาตนักกีฬานะครับกรรมการสองที่
ทั้งคุณแม่นะคะ
โอ้ ยผมแจ็คขี่มาตบา
กำลังคุยเรื่องขา
บอก
แต่ค่ายเดะมอง ฟังทั้งนี้มันโยกได้ โยกได้แล้ว โยกได้แล้ว อืม
แห่งปี
ลุยฝาก bye bye เอฟ ซี หน่อย bye bye <laughs>